เนี่ยครับเป็นโช้คที่ เพิ่งจะถอดมาจากรถลูกค้านะครับตัวนี้ก็ รั่วนะครับเป็นโช้คของ Forza นะครับ ก็ ถอดมาทำความสะอาดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปที่โต๊ะทำงานกันตัวนี้ต้องขัดเกลียวให้ดีนะครับเดี๋ยวจะเหมือนโช้คของ CB 500นะฮะ Ohlins CB 500ผู้น่าสงสารนะครับ เจ้าของน่าจะพลาดนะครับตรงที่ว่าไม่ได้ทำความสะอาดก่อนแล้วเขาไปปรับสปริงนะครับ เอาไม่ออกนะครับ ตอกก็ไม่ออกนะครับ ตอกก็ไม่ออกพยายามแล้วนะครับเราก็อยากให้มันสำเร็จนะครับ อันนี้ขอเวลาทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเลอะมากนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปที่โต๊ะทำงานกัน ดูโต๊ะทำงานนะครับวันนี้มี โช้ค Ohlins นะครับของ Forza นะครับตัว300มาซ่อมนะครับ การรั่วซึมนะครับก็เดี๋ยวซ่อมคู่เลยนะครับ นี่ก็เป็นสภาพโช้คที่รั่วนะครับแรงดันแก๊สนี่แทบไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว รื้อทั้งระบบเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพโช้คที่เราถอดออกมานะครับโช้คตัวนี้ ไม่เคย service เลยนะครับ ตั้งแต่มันถูกประกอบมาจากโรงงานนะครับ น้ำมันนี่เป็นขี้โคลนเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าแย่นะครับถือว่าแย่มากไม่แปลกใจที่มันจะไม่นุ่มนะครับอันนี้เราก็ตรวจดูภายในแล้ว ด้วย สภาพนี้ก็ถือว่า ก็ยังพอได้นะยังไม่ถึงขั้นว่าผนังมันถูกเสียดสีจนเป็นรอยนะ อันเนี้ยมันก็ยังพอได้นะยังไม่สายเกินไปเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดนะครับให้กระบอกมันสะอาดนะครับ พวกนี้นี่ clearance นิดเดียวนะครับ clearance นี่น้อยมากนะครับถ้าคุณ มีฝุ่นหรือมีอะไรเงี้ยเข้าไปขัดอย่างเงี้ยมันก็จะเสียดสีไปเรื่อยๆนะครับเสียดสีจนผนังมันเป็นรอยนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนกระบอกสูบรถยนต์นะฮะที่กระบอกเป็นรอยกระบอกเป็นรอยนี่แหละคืออารมณ์พวกนี้แหละ นะครับเนี่ยน้ำมันเป็นขี้โคลนเลยนะครับดำปีเลยดึงออกมา เดี๋ยวเราไป ล้างทำความสะอาดก่อน นะครับอันดับแรกผมต้องเคลียร์โต๊ะผมก่อน <laughs> เพราะโต๊ะผมดำอย่างนี้ผมทำงานไม่ได้ <laughs> รับไม่ได้จริงๆ ตัวนี้ก็เป็น ตัววาล์วนะครับตัววาล์ว ที่ ทำหน้าที่ รีดน้ำมันนะครับรีดน้ำมันให้มัน flow ผ่านช่องตรงนี้นะครับ ก็ถอดมาทำความสะอาดทุกชิ้นนะฮะชิมวงชิมวาล์วถอดมาล้างนะครับ มันต้องสะอาดนะครับ จะได้ โช้คจะได้กลับมานุ่มนวลอีกครั้งหนึ่งฮะ อันนี้เป็นกระบอกโช้คที่ทำความสะอาดภายในแล้วนะครับนี่ประกอบห้องแก๊สเข้าไปนะครับ เช็คแล้วก็ไม่รั่วซึมนะครับห้องแก๊สก็ยังโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวจะทำการ บรรจุน้ำมันนะครับแล้วก็ ประกอบโช้คนะฮะแล้วก็ติด บรรจุแก๊สนะครับ high pressure เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่เราประกอบแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อเรากดแกนเข้าไปจนสุดมันก็จะไม่ยืดออกมานะครับนี่ก็คือเป็นโช้คที่เรายังไม่ได้มีแรงดันนะยังไม่มีแรงดัน เดี๋ยวเราจะ บรรจุแก๊ส high pressure เข้าไปนะครับ แก๊สตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องแรงดันต้องได้นะถ้าแรงดันเกินนี่ซีลก็ อาจจะแตกนะฮะโช้คอาจจะแข็งกระด้างไม่นุ่มนะครับ หรือว่าไม่มีแรงดันเลยฮะก็จะเป็นโช้คที่ เหมือนเป็นโช้คน้ำมันนะฮะโช้คน้ำมันก็จะไม่นุ่มนะครับ เรามาดูกันว่า บรรจุแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เป็นโช้คที่เราบรรจุแก๊ส high pressure เข้าไปนะครับแก๊ส high pressure ก็จะมีแรงดันสูง มากๆนะครับ แล้วก็แก๊สตัวนี้จะ ไม่กลัวความร้อนนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันทำงาน มันจะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ ถ้าเป็น ลมจากปั๊มทั่วๆไปนะครับมันก็จะทำให้ เกิด defect ขึ้นภายในนะครับเกิด defect ขึ้นภายใน เดี๋ยวเราจะไป test ดูความนุ่มนวลกันอีกทีหนึ่งนะครับที่เราบรรจุแก๊ส high pressure เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ความนุ่มมันดูนะครับ โช้คแก๊สนะครับที่มีแรงดันนะครับมันก็จะเด้งขึ้นเอง ตามนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะปรับ rebound นะครับ ปรับ rebound ให้เห็นความแตกต่างระหว่างโช้คที่ปรับ rebound สุด กับโช้คที่ คลาย rebound สุดนะฮะเห็นไหมฮะแล้วปรับ rebound สุดเนี่ยวาล์ว น้ำมันมันจะหรี่นะครับทำให้โช้คมันจะคืนตัวขึ้นช้าๆเห็นไหมฮะ มันช้ามากนะครับเดี๋ยวเราก็จะคลายวาล์วคลาย rebound จังหวะ rebound ออกมันก็จะยืดตัวเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกำหนด feeling เรานะครับว่าเราอยากได้โช้คที่มีบุคลิกแบบไหนนะครับ test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้ปรับได้แค่ rebound อย่างเดียวนะครับ คือจังหวะคืนตัวเห็นไหมฮะมันจะคืนช้าๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็ ประกอบสปริงเข้าไปนะครับตัวนี้เราก็พร้อมส่งมอบ ให้กับลูกค้านะครับ สนใจส่ง โช้คมา service ได้นะครับ โช้ค แท้นะครับโช้คปลอมทำไม่ได้ไม่รับทำนะครับ โช้คแท้มีอะไหล่นะครับมีอะไหล่ขออย่างเดียวครับแกนอย่าเป็นรอยแกนเป็นรอย ซ่อมไม่คุ้มครับ แล้วก็ แกน ข้างนอกไม่มีของแท้นะครับ ร้านไหนบอกว่าแกนแท้โรงงานเป็นโรงงานโรงกลึงแถวบ้านนะครับไม่ใช่โรงงานของค่ายโช้คนะครับไม่ว่าจะเป็น Ohlins หรือ YSS นะครับ อะไหล่พวกนี้จะไม่ขายออกนอกโรงงานนะครับต้องส่งเข้าโรงงานไปทำแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง นะครับ ก็บางคนหรือหลายๆคนก็พิจารณาแล้วก็ ไม่คุ้มที่จะซ่อมนะครับก็ ซื้อใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่ เราประกอบเรียบร้อยนะครับบรรจุแก๊สเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยเตรียมพร้อมที่จะส่ง คืนนะครับ สนใจก็ส่งมา service ได้นะครับ Banna Garage นะครับ service Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ